เผ็ดมันส์บันเทิง
เล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
เหตุการณ์ชุลมุนใช่ไหมครับ เกิดในละครของเรานี่เองครับผมก็คือคุณอ้นหรือพี่ธาราเขตกับคุณอุ่นนะครับก็คือคุณภูมิ
เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย
นี่นี่
อ้นกับอุ่น
ชุลมุนกันตีกันเนี่ยแล้วพี่ไนกี้ก็เป็นคนต้องเข้าไปห้ามไงก็เจอลูกหลงลูกหลงอะไรกันไปแต่ว่าคนที่จุกหนักที่สุดเนี่ย คือพี่พี่เขตธาราเขตของเราครับโดนฟาดเข้าไปที่น้องชาย
อ้าว
เข้าเป้าไปหนึ่งหนึ่งดอก
ภูมิเล่นด้วยเหรอ
ภูมิเล่นด้วยนี่ไงมีแบบถอดส่งถอดเสื้อ
อุ้ยโอ้โห
ยอดหน้าเมื่อกี้คือยอดหน้า
แต่ยอดหน้าจริงๆนะ
ไม่เตะสูงมากนะครับผม
โห
พี่ธาราเขตก็โดนเข้าไปหนึ่งหนึ่งดอกที่ปิกาจูนะครับผมก็จุกกันไป
น้องภูมินี่ลูกรักช่องเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเบื้องหลังเขาจะวุ่นวายกันขนาดไหนค่ะ
ค่ะ
มาห้ามทับครับพอดีขุดดินอยู่ดีๆแล้วได้ยินเสียงเจ้านายเจ้านายทะเลาะกันคุณอุ่น ถึงอะไรก็เลยเข้ามาพี่น้องทะเลาะกันเราเป็นบ่าวในเรือนแล้วก็แบบมาช่วยห้ามไปดูว่าการช่วยห้ามเนี่ยไม่รู้ว่าหวยจะออกที่เราหรือเปล่า ต้องต้องดูนะติดตาม ต้องถามคุณคุณเขาก่อน
ใช่เพราะว่ามีคนมารังแกลูกเราอะค่ะ
ก็ก็ตามมาเคลียร์กับอุ่นครับก็เคลียร์กับน้องภูมินะครับให้เขาไปขอโทษครับแต่มันก็มีเรื่องราวที่ให้เกิดการชกต่อยเกิดขึ้นต้องรอติดตามครับผม
ฝั่งนี้ฝั่งนี้บ้าง
ผมไม่ได้ทำอะไรผิดครับผมทำตามสไตล์ของผมเองครับเพราะงั้นคุณไม่มีสิทธิ์มาสั่งอะไรผมครับผม
ซีนนี้นะหมอกระเด็นเลยนะครับผม
โดนซัดปิวเลยครับซีนนี้
โดนซัด
กระเด็นใช่ไหมคะ ไปเตะ ใจ
ตกใจเลยครับว่าก็ก็ว่าแบบว่าไปแล้วพี่เขตเป็นอะไรแบบว่า โอ้โห
ตอนแรกก็ไม่เป็นไรกลัวน้องขาไม่เป็นไรมากกว่าครับผม
โอ้ซีนนี้อิฟทำเยอะมากค่ะทำเยอะมากจนอิฟเหนื่อยมากเลยค่ะแต่ว่าต้องไปรอดู
ทำอะไรบ้างคะ
ทำอะไรครับ
วิ่งค่ะวิ่งวิ่งมาค่ะบอกค่ะวิ่งมา
แบบว่าวิ่งแบบรอบหมู่บ้านกว่ากว่าจะมาถึงนะคะแบบ
อืมสนุกสนานนะครับเข้มข้นกันทุกวัน
อยากดูจังเลยอ่ะ
เพลิงภริยาอยากดูก็ต้องติดตามนะครับผมทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเวลาหนึ่งทุ่มที่ช่องแปดของเรานะครับหรือว่าถ้าอยากติดตามย้อนหลังนะครับก็ไปที่ วี ที วี หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท วี ที วี ดอท วี ไอ พี เท่านั้นนะจ๊ะ
โอ้แต่เรื่องนี้มันเนอะแบบเมียหนุเมียหลวงเมียน้อยเมียเยอะเมียแยะ
มากนะครับผม
ต้องระวังนะ
ทำไมฮะ
เมียเยอะไม่ได้นะ
ไม่มีมีมีไม่มีเลย
ไม่มีเลยจริงๆหรอ
ไม่มีไม่มี
ใช้ยังไงล่ะ ผู้ชายเขาบอกแล้วนะไม่มีไม่มีใครนะ
ไปเคลียร์ก่อนใครถ่ายรูปให้อ่ะ
อืม
ไปไปเบรกเบรกไปค่ะคัดคัดไป
เผ็ดมันส์บันเทิง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe YouTube ช่อง แปด กันด้วยนะครับ ดูช่อง แปด กดเลข ยี่สิบเจ็ด